ประวัติความเป็นมาและการก่อเกิดสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านดุงสามัคคีจำกัด ทะเลสวย เพราะมีคลื่นเครดิตยูเนี่ยนจะราบรื่น เพราะมีปัญหาหรือแม้กระทั่งยามมีมาฝากยามยากมาถอนเดือดร้อน มากู้คือสำนวนคำพูดที่ใช้พูดเปรียบเปรยเพื่อเชิญชวนจัดตั้งกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนในยุคแรกๆคงยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย และสืบสานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าย้อนอดีตไปเมื่อ 43 ปีที่แล้ว อำเภอบ้านดุงนั้นถือว่าเป็นอำเภอที่ห่างไกลความเจริญที่มีความทุรกันดารไปมาลำบากมากๆ อำเภอหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีเพียงรถโดยสารประจำทางสายคำตากล้า อุดรธานีเป็นพาหนะประจำทางเท่านั้น ประวัติความเป็นมาและการก่อเกิดสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านดุงสามัคคีจำกัด จากอดีตถึงปัจจุบันนั้นเป็นตำนานความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่ผู้นำรุ่นบุกเบิกได้ถักถางสร้างประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสหกรณ์ยังมีคุณค่าและเป็นที่ภาคภูมิใจจวบจนปัจจุบัน ที่ได้เริ่มต้นถักทอสานฝันประสานเชื่อมโยงสู่การจัดกิจกรรมต่างๆ ที่สหกรณ์จัดขึ้น เพื่อบริการสมาชิกมากมายในปัจจุบัน ทั้งนี้เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขสมาชิกของสหกรณ์ทั้ง 13 ตำบล 147 หมู่บ้าน ที่เป็นเขตพื้นที่ดำเนินงานของสหกรณ์ที่มีมาอย่างยาวนานมากกว่า 43 ปี เพื่อให้สมาชิกของกลุ่มในเวลานั้นได้พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านดุงสามัคคีจำกัดนั้น ถ้านับย้อนหลังไปเมื่อ 21 พฤศจิกายน 2525 หรือเมื่อ 43 ปีที่แล้ว ที่สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนได้เริ่มต้นก่อตั้งขึ้น ที่อำเภอบ้านดุงเป็นครั้งแรก ในนามกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนบ้านดุงจากสมาชิกกลุ่มเริ่มต้นเพียง 13 คนเงินสะสมค่าหุ้นแค่ 1,030 บาท ด้วยการจุดประกายความฝันที่มีความหวังโชติช่วงชัชวาลจากการนำเอาแนวความคิดปรัชญาหลักการเครดิตยูเนี่ยนมาจัดตั้งขึ้นภายในชุมชน จะได้สามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของผู้คนภายในชุมชนเวลานั้นได้ โดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆของผู้คนที่มี อาชีพค้าขายภายในอำเภอบ้านดุงอาสาลุกขึ้นมาเป็นแนวหน้าออมเงินเพื่อสร้างบ้านใหม่ เพราะปัญหาของชุมชนสมัยนั้นคือไฟไหม้ตลาดอำเภอบ้านดุงอย่างหนัก และรุนแรงมากสร้างความเสียหาย ให้ทั้งชุมชน ที่เป็นย่านการค้าทำให้ผู้คนที่พักอาศัย และทำมาหากินในตลาดเวลานั้น ขาดที่อยู่อาศัยขาดแหล่งทำมาหากิน เศรษฐกิจในชุมชนก็หยุดชะงักลงยิ่งเป็นอำเภอชายขอบที่มีความเงียบเหงาห่างไกลความเจริญอยู่แล้ว ยังมาเจอปัญหาผู้คนไม่มีที่อยู่อาศัย และไม่มีแม้กระทั่งที่ทำมาหากิน ไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ สถานการณ์การดำเนินชีวิตและการดำเนินธุรกิจการค้าในอำเภอบ้านดุงในปัจจุบัน และวิถีชีวิตของชาวอำเภอบ้านดุงในอดีต และการทำมาค้าขายของชาวอำเภอบ้านดุงในปัจจุบัน แต่โชคยังเข้าข้างเทวดายังเห็นใจ เนื่องจากชุมชนบ้านดุงนั้น มีผู้คนอพยพมาตั้งถิ่นฐาน เพื่อมาค้าขายทำมาหากิน เนื่องมาจากอำเภอบ้านดุงนั้น เป็นอำเภอชายขอบที่เป็นพื้นที่รอยต่อ3จังหวัดคือจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคาย และจังหวัดสกลนคร โดยมีพื้นที่ติดต่อกับอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นอำเภอชายขอบเหมือนกันและอำเภอบ้านดุง ยังมีระยะทางที่ห่างจากจังหวัดอุดรธานีถึง 84 กิโลเมตร จากที่เป็นพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลความเจริญที่มีแต่ข้อด้อยก็กลายเป็นพื้นที่ที่มีจุดแข็งคือ สามารถเป็นพื้นที่สร้างโอกาสในการทำมาค้าขายให้กับผู้คนในชุมชนได้เป็นอย่างดี ต่อมาได้มีคุณพ่อบาทหลวงท่านหนึ่งชื่อเล้งโคธิเสนซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของกลุ่มในช่วงเริ่มต้น ซึ่งท่านเป็นพระสงฆ์นิกายโรมันคาทอลิก ท่านจึงได้เป็นคนที่เริ่มนำเอาหลักการเครดิตยูเนียนมาจัดตั้งขึ้น ที่อำเภอบ้านดุงเป็นครั้งแรก โดยมีนายรถเสียงล้ำทำหน้าที่เป็นประธานกลุ่ม พร้อมด้วยคณะกรรมการกลุ่มอีกหลายท่าน ในช่วงแรกเริ่มนั้นกลุ่มมีข้อจำกัด มีปัญหามีอุปสรรคอยู่มากมายหลายอย่างเช่นกลุ่ม ยังไม่มีที่ทำการเป็นของตนเองสมาชิกขาดความมั่นใจต่อกลุ่มถึงขั้นทางคณะกรรมการของกลุ่มสมัยนั้นอาสาเดินเก็บเงินออมจากสมาชิกแบบไม่มีค่าเบี้ยเลี้ยงหรือค่าตอบแทนแต่อย่างใด ประชุมกลุ่มก็บ่อยแถมสถานที่ประชุมก็ไม่มีต้องอาศัยฟุตบาท ข้างทางเป็นสถานที่ประชุมจนภรรยาที่อยู่ทางบ้านบ่นให้ว่าจะต้มแกงเครดิตยูเนียนให้กินเพราะพ่อบ้านไปประชุมเครดิตยูเนียนบ่อยและประชุมแต่ละครั้งก็นาน แต่กลุ่มก็ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาดังกล่าวแต่อย่างใดคงยังเดินหน้าดำเนินการเรื่อยมาจนมาถึงปีพุทธศักราช 2530 เมื่อมีความพร้อมจึงได้ยื่นจดทะเบียนเป็นสหกรณ์ต่อนายทะเบียนสหกรณ์ โดยใช้ชื่อว่าสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านดุงสามัคคีจำกัด ภายใต้การแนะนำส่งเสริมของชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนแห่งประเทศไทยจำกัด ซึ่งมีเครือข่ายทั่วโลก และกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาสหกรณ์ จนมาถึงปัจจุบันทั้งนี้ โดยผ่านการนำของประธานสหกรณ์หลายท่าน หน่วยงานภาคีพัฒนาที่ให้การสนับสนุนแนะนำส่งเสริมองค์กรภาคเอกชน ตั้งแต่วันก่อตั้งกลุ่มจนถึงปัจจุบันคือชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยน สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนแห่งประเทศไทยจำกัด หน่วยงานภาคีพัฒนาภาครัฐได้แก่สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี และสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุดรธานีกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยได้บริหารงานผ่านการนำของประธานสหกรณ์หลายท่านดังนี้ ประธานสหกรณ์ท่านแรกนายชินพงษ์พันธ์คุณากร อาชีพค้าขาย ประธานสหกรณ์ท่านที่สองนายเกียงเฮงแซ่ตั้ง อาชีพค้าขาย ประธานสหกรณ์ท่านที่สามนายคำจันทร์จันจำปา อาชีพข้าราชการบำนาญ ประธานสหกรณ์ท่านที่สี่นายชมพูลือเรื่อง อาชีพค้าขาย ประธานสหกรณ์ท่านที่ห้านายอนุวัฒน์ประทุมวัน อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสุโธ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี อาชีพข้าราชการบำนาญ ประธานสหกรณ์ท่านที่6นายคมกฤษผู้ประเสริฐวงศ์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี อาชีพข้าราชการบำนาญ พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการอีกหลายท่าน และได้ส่งต่อกันมาเป็นทอดๆหลายรุ่นจนมาถึงประธานคนปัจจุบันคือนายอนุวัฒน์ประทุมวัน พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 38 ประจำปี 2568 พร้อมด้วยฝ่ายจัดการในปัจจุบัน กิจกรรมต่างๆที่สหกรณ์จัดไว้บริการสมาชิกได้ก่อตัวและเริ่มขึ้นจากความเชื่อที่ว่าเงิน1 บาท อาจมีค่าเหมือนน้อยนิดแต่ถ้าหากเรานำมารวมกันทุกๆเดือน จะมีพลังและคุณค่ามากมายมหาศาลเกิดกองทุนหมุนเวียนเปลี่ยนมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ภายในชุมชน ซึ่งปัจจุบันสหกรณ์มีธุรกรรมต่างๆ ที่ใช้เงินเป็นสื่อกลางและดูแลกันเองมากมาย เช่นการส่งเสริมการออมทรัพย์อย่างมีวินัย ทั้งการสะสมเงินค่าหุ้นที่จ่ายผลตอบแทนให้แก่สมาชิกผู้ถือหุ้นทุกปีในรูปเงินปันผล และมีการสมทบค่าหุ้นเมื่อสมาชิกเสียชีวิตลงเหมือนการทำประกันชีวิตไปในตัวโดยสมาชิกไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันให้ซ้ำซ้อนอีก ซึ่งคุ้มครองสูงสุดถึง 300,000 บาทต่อสมาชิก1คน ตลอดจนส่งเสริมการเรียนรู้ด้านสหกรณ์ ให้กับสมาชิกใหม่ทุกคนและเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านองค์กรการเงินชุมชนของจังหวัดอุดรธานี นอกจากนี้ยังมีการรับฝากเงินการปล่อยเงินให้สมาชิกกู้ยืม ที่เป็นธรรม เพราะการกู้เงินจากสหกรณ์นั้นมีการจ่ายเงินคืนให้แก่สมาชิกผู้กู้ทุกปีในรูปแบบเงินเฉลี่ยคืน และยังมีการคุ้มครองหนี้ให้กับสมาชิกคนละไม่เกิน 500,000 บาท ทั้งนี้หากสมาชิกเสียชีวิตลงภายหลังจากกู้เงินจากสหกรณ์ไปแล้ว 180 วันขึ้นไปสหกรณ์ จึงจะคุ้มครองหนี้ให้แก่สมาชิกที่เสียชีวิต ซึ่งมีที่นี่ที่เดียว ในอำเภอบ้านดุงนะครับ และยังมีการจัดสวัสดิการอื่นๆอีกมากมาย ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งสมาชิกเสียชีวิตลงมากกว่า 7 ประเภท ซึ่งมีผลงานต่างๆเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับในแวดวงสหกรณ์และสหกรณ์เครดิตยูเนียนเช่นได้รับคัดเลือก ให้เป็นสหกรณ์ดีเด่น ระดับประเทศ ประเภทสหกรณ์เครดิตยูเนียน จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนื่องในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2543 โดยได้รับพระราชทานโล่รางวัลจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมารในสมัยนั้น และรางวัลอื่นๆอีกมากมายท่านใดมีความสนใจขอเชิญมาร่วมสมัครเป็นสมาชิกของสหกรณ์ด้วยกันนะครับ
พระราชดำรัส ขององค์พระภูมิพล เหล่าปวงชน น้อมเกล้าขออัญชุลี สหกรณ์ที่แท้จริง ต้องซื่อสัตย์และหวังดี เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันและกันไป เส้นทางเดินก้าวมา 48 ปี พัฒนา ชีวิตของเราคนไทย ความพอเพียงอย่างยั่งยืน เสียสละและตั้งใจ จนวันนี้ล้อมใจเป็นดวงเดียวกัน รวมหนึ่งดวงใจ เครดิตยูเนียนไทย ก้าวเดินไป ด้วยความมั่นคง ด้วยหัวใจเด็ดเดี่ยว ทุ่มเทด้วยใจซื่อตรงของผู้นำ ทุกคนที่รวมกัน ผนึกดวงใจ เครดิตยูเนี่ยนไทย